ตอนนั้นเราคิดว่าใครยิงก็คือคนที่ทะเลาะกับสามีเราช่วงชุลมุนเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครแต่เด็กอ่ะหนูอุ้มอยู่อ่ะเด็กตัวน้อยๆอ่ะมึงจะไม่สามารถเห็นเด็กเลยเหรอแต่ทำไมมึงเห็นหมาได้แต่ทำไมมึงเห็นเด็กไม่ได้
อืม
ถูกไหมแปลว่ามึงแบบหมาลอบกัดนี่หว่ามึงไม่ยิงซึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทำมันคิดผิดแล้วไงพี่เหมือนว่ามันยิงผัวหนูไปอ่ะยังไงพวกหนูก็ต้องรู้ว่าเป็นมัน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้าที่ว่ามึงจะไปยิงอ่ะมึงเป่าประกาศว่ามึงให้เอาปืนออกมายิงดวลกันเลยคนหนึ่งหนึ่งกูถึงจะจบ มีเรื่องล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เขาว่าขี่รถเข้าไปข้างในแล้วเขาเดินออกมาหนูไม่รู้หรอกเขาเดินไปไหน แล้วเขาเดินกลับมาผัวหนูว่านอนอยู่ข้างบนนั่งเล่นโทรศัพท์กำลังเปิดกล่องข้าวกิน
ค่ะ
แล้วเขาว่ามองหน้าผัวหนู
อืม
แล้วผัวหนูก็เลยมองก็เลยถามว่าแล้วเขาก็พูดอะไรคำมาคำนึงว่าอะไรเนี่ยแหละแล้วผัวหนูก็ถามว่าอะไรของมึง
อืม
คำนั้นแหละแล้วพอเดินไปได้สักแป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่ามึงล่อกับกูอีกล่อกับกูไหม
อืม
ผัวหนูก็เลยบอกมาดิมึงมาพอมาปุ๊บก็เลยลงไปล่อกันเราทำยังไงเราก็ได้แต่ห้าม
อืม
แต่ว่าใช่แต่ห้ามแล้วมันแบบเอาไม่อยู่แล้วอ่ะคือช่วงนั้นเขาก็ต่างคนต่างร้อน
ตะโกน ค่ะ อืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้คนโตมาคุย
ค่ะ
พูดง่ายๆว่า คนโตมาคุยคนโตมาคุยกับเขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาเหมือนแบบ
อืม
เล่นกัญชา
อืม
เหมือนคนจะหัวเสียหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้
อืมอืมอืม
พอไอ้นี่เสร็จปุ๊บ คนโตก็มาฝั่งเรามาถามว่าจบนะเราก็บอกโอเคจบก็ต่างคนต่างอยู่ถ้าคนโตยังไงเราก็อย่างนั้น
อืม
แล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งเขาก็ไปทำงานปกติ
อืม
ก่อนที่ไปทำงานหนูก็บอกเขาว่าพี่ให้หนูไปส่งไหม
อือฮึ
หนูว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมาเล่นพี่ลับหลังหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปส่งพี่อ่ะดูแลตัวเองได้หนูบอกว่าพี่ไม่กลัวหรอกเขาเล่นทีเผลออ่ะ
อืม อืม
บอกเขาไม่กลัวหรอกเพราะว่า กูอ่ะระวังตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอไอ้นี่ปุ๊บก็กลับมาบ้านปกติกลับมาจากโทษเขามาเคาะประตูเรียกหนูว่าเจ๊เจ๊ อภิโดนยิงไปดูผมไปดูหน่อยแล้วก็ถามว่าที่ไหนยังไงตอนนั้นเราทำอะไรไม่ถูก
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็บอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกพี่ชายเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยถูกโทรไปก็รับหนูก็เรียกว่าพี่เคพี่เคพี่โดนยิงพอไปถึงจุดนั้นก็
อืม
เขานอนแบบนอนกองพื้นแล้ว
ตอนนั้นเราคิดว่าใครยิงสามี
ตอนนั้นเราคิดว่าใครยิงก็คือคนที่ทะเลาะกับสามีเราเพราะว่า
อืมมั่นใจเลย
ก่อน มั่นใจเลยเพราะว่าก่อนที่คนโตคุยจบหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะเขาออกมาท้าผัวหนูล่อว่าให้มายิงกับเขาหนึ่งหนึ่งที่หลังป่าช้าคือตรงบ้านเขา
อื ม
แต่แฟนหนูไม่ออกไปแฟนหนูเลือกที่จะเข้าบ้านเขาบอกว่าถ้าเกิดมึงไม่ออกมายิงกับกูกูก็ไม่จบเรื่องให้มึงแล้ว
แล้ววันนั้นนะคะสุนัขของสามีเราอะเห็นบอกว่าไปกัดเขาเขามีความโกรธแค้นเรื่องสุนัขด้วยข้อเท็จจริงเป็นยังไง
พี่ถามหน่อยนะช่วงนั้นน่ะคนน่ะมันตีกันน่ะช่วงชุลมุนน่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมาจะวิ่งออกไปกัดเขา
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าตอนนั้นล่ะเราอ่ะห้ามเด็กห้ามพวกเขาอยู่ว่าพอแล้วพอแล้วแต่เราไม่รู้ว่าหมาของเราอ่ะไปนี่ครับไปงับเขาแต่ถามว่าอยู่ดีๆอ่ะหมามันจะไปงับได้ไหมมันไปงับไม่ได้หรอกถ้าเกิดมันไม่เห็นเจ้าของมันอ่ะโดนตีถูกไหม
อืม อืม อืม
พี่แล้ววันนั้นอ่ะตอนที่เจ้าของหมาโดนตีอ่ะเจ้าของหมานอนกิ้งลงไปนี้แล้วเขาซ้ำผัวหนูด้วยนะแต่ผัวหนูเอามือกันแล้วพอมันเห็นว่า
อืม
เจ้าของหมาเหมือนแบบล้มแล้วมันก็เข้าไปตะกุยตะกาย
อืมแต่ยังไม่ได้ทันกัด
เข้าใจไหม ใช่ไปตะกุยตะกายอย่างเงี้ย
อา อืม
เพราะมันเป็นเพราะว่าสายมันไม่ใช่สายพันธุ์กัดอยู่แล้วพี่มันเป็นสายโชว์
อืม
เพราะหมาถ้าหนูเรียกปุ๊บจะขึ้นบ้านตลอดไม่ว่ามันจะวิ่งไล่รถใครหรืออะไรมันขึ้นบ้านหมด
เห็นก็มารับนี้
ใช่แล้วมารอบนี้ผัวหนูเพิ่งตื่นนอนนั่งกินข้าวอยู่
อืมๆ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมันพูดมาคำนึงว่าอะไรสักอย่างแต่หนูไม่ได้ยินหรอก
ค่ะ อืม
แล้วผัวหนูก็เลยถามไปว่าอะไรของมึง
เออๆ
มันก็บอกมึงล่อกูเปล่าอ้าวมันก็ล่อกันนี้ก็ล่อกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นรอบสอง
อืม อืม
แล้วคิดว่าคนโตมาคุยจะจบกันแล้วเพราะว่าคนโตคนนี้ที่มาคุยคือเรานับถือหมด
อืมๆ
แล้วอยู่ดีเขาก็ไม่รู้ว่าไม่ท่าไหนคือมาแอบ ยิงวันที่เขาไอ้นี่มาถือปืนไหมหนูก็ไม่ทราบแต่มีบางคนที่เห็นว่าเหมือนทำท่าถือปืนแต่วันตัวหนูอะอุ้มหลานอยู่หนูไม่กล้าเอาหลานไปตรงจุดนั้นเพราะว่าช่วงชุลมุนเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ตีกันตอนไหนใช่ไหมเพราะว่าหลานก็โดนเขาอะ
ค่ะ
ดึงแขนเหมือนกัน
อืมๆๆ
แล้วพ่อเขาอะก็มาบอกว่าดึงแขนลูกกูทำไม
อืม
เหมือนแบบว่าเขาทำอะไรผัวหนูไม่ได้อะเพราะว่าหลานอะเด็กแค่ขวบฝ่าไม่สมควรที่จะดึงเขาถูกไหมคือว่าหนูว่าไปดูป้าของเขาที่แบบ เหมือนแบบเป็นลมอะ หนูไปยืนหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูว่าโดนหมัดใครเหมือนกันข้างหลังอะแต่หนูก็ไม่ได้คิดจะเอาอะไรจะแบบก็มันเป็นแบบช่วงชุลมุนอะเนาะ
อืม
เราไม่อะไรแต่อันเนี้ยเด็กอยู่ดีๆทำไมถึงต้องดึงเด็กเหมือนกันหนูไม่เข้าใจื
อ ม
แปลว่ามึงแบบหมาลอบกัดนี่หว่ามึงไม่ยิงซึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทำมันคิดผิดแล้วไงพี่เหมือนว่ามันยิงผัวหนูไปอะยังไงพวกหนูก็ต้องรู้ว่าเป็นมัน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้าที่ว่ามึงจะไปยิงอะมึงเป่าประกาศว่ามึงให้เอาปืนออกมายิงดวลกันเลยคนหนึ่งหนึ่งกูถึงจะจบ